ละครสั้นช่อง PJ ครับ ตอนบ้านฉันก็หลังใหญ่เหมือนกันนะ มาถึงกันแล้วเหรอพวกเธอ นี่บ้านฉันเองแหละ
โอ้โห หลังใหญ่จังเลย
แน่นอนสิจ๊ะ พ่อแม่ฉันเป็นนักธุรกิจเชียวนะ ส่วนพี่ชายหัวเขียวก็เป็นโปรแกรมเมอร์ หาเงินได้ปีหนึ่งเป็นสิบสิบล้าน นี่ไม่ได้อยากจะอวดหรอกนะ แต่พวกเธอก็ดูรวยนี่ มีอยู่คนหนึ่งที่ชอบใส่เสื้อเก่าๆ บ้านก็คงไม่ค่อยจะมีกิน เออ หมายถึงฉันเหรอจ๊ะ ไม่รู้สินะ พูดลอยๆน่ะ เสื้อเก่าๆ ก็มีคนเดียวแหละ บ้านฉันก็เป็นนักธุรกิจเหมือนกัน ดังนั้นไม่ใช่ฉันแน่นอน
ไม่ใช่ฉันเหมือนกันนะ พ่อฉันก็เป็นตำรวจ
อุ๊ย เข้ามาเธอก็รู้หน้าที่เลยนะ ว่าต้องนั่งตรงไหน ดีแล้วล่ะ ชุดเก่าๆ จะได้ไม่เลอะโซฟาของฉัน โซฟาฉันแพงกว่าข้าวที่เธอกินหนึ่งปีอีกนะ บ้านฉันไม่ได้จนขนาดนั้นนะ จะบอกให้บ้านฉันสูงสิบกว่าชั้น ไปไหนก็มีรถเปิดไฟวีหว่อ บนดาดฟ้าบ้านฉันก็มีเครื่องบินด้วย ฉันย้ายมาอยู่กับพ่อที่นี่ได้สองปีแล้ว ไม่อยากจะคุย เฮ้ย ไอ้พวกขี้โม้
แบบนี้ใครๆก็พูดได้ อย่าไปเชื่อ ใช่ใช่พวกเราไม่เชื่อหรอก
ถ้าบ้านเธอรวยจริง เธอคงไม่ทำตัวแบบนี้หรอก ขี้โม้จริงๆ บอกว่าบ้านตัวเองสูงสิบชั้น มีเครื่องบิน ไปไหนก็มีแต่คนเปิดไซเรน แบบนี้พวกเราก็ต้องไปดู พี่คะ ขอยืมรถหน่อยนะคะ
เอาคันสีขาวไปได้เลย
จะมาเปลี่ยนใจตอนนี้ก็ไม่ทันแล้วนะ เพราะว่าพวกฉันจะไปดูบ้านเธอให้เห็นกับตาแล้ว
เออ แล้วทำไมฉันต้องเกาะหลังคาด้วยเนี่ย ขับดีๆสิหวาดเสียว แล้วจะเลี้ยวมาทำไม
นี่เธอพาพวกฉันมาโรงพยาบาลทำไมเนี่ย ก็นี่ไง รถเปิดไซเรน
เอิ่ม นี่รถพยาบาล
และนี่ตึกสูงสิบชั้น บ้านฉัน
อ่ะ นี่ก็โรงพยาบาล
ส่วนดาดฟ้าก็มีเครื่องบินจอดรอด้วยนะ และเห็นนอนอยู่ตรงนั้นก็พ่อฉันเองแหละ
เออเออ ลูกสาว พาเพื่อนมาเที่ยวเหรอลูก ตามสบายตามสบายกันเลยนะ อ้าว พาอาจารย์ใหญ่มาด้วยเหรอเนี่ย เออ คุณพ่อ ผมแค่หัวขาวครับ
นี่บ้านเราใช่ไหมคะพ่อ
ไม่ใช่ก็เหมือนใช่แหละ พ่อโดนรถชนเมื่อสองปีก่อน คนชนหัวเขียวๆน่ะ นอนเป็นผักอยู่นี่มาสองปีแล้ว <coughs>
เออ พวกเราเอายังไงดีล่ะ จะล้อก็ไม่กล้าล้อเลย พวกเราขอโทษนะ ไม่นึกว่าเหตุการณ์มันจะเป็นแบบนี้ ขอให้คุณพ่อหายไวๆนะคะ
หายไวๆนะครับคุณพ่อ หายไวๆนะครับ เดี๋ยวผมจะดูแลลูกคุณพ่อเอง ขขอบใจ ขอบใจทุกคนมากเลยนะ ลูกพ่อได้เพื่อนดีๆแบบนี้ พ่อก็ดีใจ
ยิ่งพ่อพูดแบบนี้ พวกเรายิ่งรู้สึกผิดเลยแฮะ ที่ผ่านมาพวกเราขอโทษเธอจริงๆนะ ต่อจากนี้ไปพวกเราจะเป็นเพื่อนที่ดีต่อเธอ คอยดูแลเธอ พวกเราสัญญา ขอบใจพวกเธอมากเลยนะจ๊ะ แล้วเชื่อหรือยังว่าบ้านฉันมีสิบชั้นจริงๆ เชื่อแล้วจ้ะ เชื่อแล้วจ้ะ ว่างๆ ก็แวะมานอนบ้านฉันได้นะ
เออ ไม่ดีกว่า